สวัสดีครับทุกคน วันนี้นายจะพาทุกคนมาเปิดกล่อง 200K กันที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดนะครับ แต่ก่อนเราจะไปเปิดเดี๋ยวเราไปดูกันว่า patch ล่าสุดนะครับวันที่ 17 ธันวานี้เขาอัพอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับ นี่ patch วันที่ 17 นะครับ ก็จะมีในส่วนของกล่อง 200K นะครับ นี่ใช้เงิน 200,000 ในการซื้อนะครับ เดี๋ยวนายจะมาเปิดกล่องนี้ให้ดูกัน ในกล่องก็จะมี 3 หลังกระทงนะครับ status สวยมาก 3หลังกระทงเสื้อกระทงนะครับ กางเกงช้างแล้วก็พวกผีเกาะหลังโลงศพนะครับ แล้วก็จะเป็นหน้าแมวของ patch ฮาโลวีนแล้วก็หัวหมาป่านะครับ เสื้อเกงวันแม่คือมันรวมแบบเหมือนของ patch เก่าๆอ่ะมาไว้ที่กล่องนี้หมดเลยนะครับ นี่ก็จะมีนี่เห็นไหมของวันแม่ มีเสื้อกางเกงซีบ้า มีคาตานะด้วยดาบคาตานะ นี่ status ระดับ ultimate สวยมาก แล้วก็จะมีชุดเป็น นี่ raincoat สีเหลืองนะครับ มีหมวกมี รองเท้าล่มแล้วก็ ชุดอัศวินนะครับ อัศวินสีทองกับอัศวินสีดำนะครับ อยู่ในกล่องนี้ด้วย นี่ก็จะมีเกลือ เกลือก็จะเป็น EXP คูณ3 EXP แล้วก็ ขวด SP point สีฟ้านะครับนี่ ต่อมาจะเป็นในส่วนของ กิจกรรมคริสต์มาส hard นะครับ ลงดัน hard นะครับ เก็บถุงเท้ากับเงินเซนนะครับ ไปแลกของนี่ก็จะมีหลัง status ประมาณนี้เลย มีหลังมีหน้านะครับ หน้า status สวยนะ มีคีสองคี มีรองเท้าครับ กิจกรรมลงดัน hard นะครับ ลงดันบัตรดันแดงอ่ะนั่นแหละแล้วเก็บรองเท้าชิ้นส่วนรองเท้ากับเงินเซนไปแลก ต่อมาจะเป็นกิจกรรม PVP นะครับ เก็บคูปองสีแดงๆนะครับ แล้วก็ใช้เงินเซน ไปแลกถุงมือนะครับผู้ status ดีมากเลยเห็นไหมมีคี2คี SP นะครับ Special Gift Attack Hit Attack มีถุงมือกับรองเท้านะครับสำหรับกิจกรรม PVP เพิ่มชุดอินเดียนะครับ Indian เข้ามาใน DE Shop นะครับ เป็นแฟชั่น ใครสนใจก็ไปซื้อได้ที่ DE Shop นะครับ นี่ในส่วนต่างๆ ต่อมาจะเป็นเพิ่ม อัปเดตแลก item นะครับกับ NPC ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี่ เอาลูกแก้วบวก 10 นะครับ 10 ลูกไปแลกที่สุ่มนะครับ เพื่อที่จะเราเปิดบวกเราเอาอันนี้ไปแลก 10 เม็ดใช่ไหมสมมติว่าเอาสีส้ม 10 เม็ดเราก็จะได้ที่สุ่มบวก 10 สุ่มเนี่ยเราอาจจะเปิดได้สีอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเผื่อเราได้สีขาวสีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแพงขึ้น แล้วก็นี่แลก EXP ตามนี้เลยนะครับนี่ ปรับแก๊งวอล SP นะครับ ถ้าตายแล้ว SP สูงกว่า 3,000 ถ้าตายแล้วเกิดขึ้นมาก็จะเหลือ SP เดิมไปนะครับ นี่ แต่ถ้าต่ำกว่า 3,000 นะครับ เวลาเกิดจะมี SP 3,000 ก็คือสามารถ E ได้ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ปรับสมดุล Energy นะครับ นี่ แต่ก่อนลง Hunting วันละ 5 รอบนะครับ จะได้ 4 นะครับ ปรับใหม่จะได้ 1 การตีบวกกับDK ปาล์มนะครับ NPC ปาล์มก็จากแต่ก่อนตีบวกครั้งหนึ่งจะได้ 4 Energy นะครับ ก็จะได้แค่ 1 นะครับ แล้วก็ การ อัปเกรดลูกแก้วนะครับ ก็จะได้ 1 นะครับ จากแต่เดิม 4 นะครับ นี่แล้วก็เพิ่มมาในโหมดใหม่นะครับ จากการลงด่าน 50 ด่านนะครับ นี่ ลงเคลียร์ถึงด่าน 5 จะได้ Energy 5 นะครับ ทุกๆ 5 ด่านนะครับ จะได้ 5 Energy นะครับ แล้วก็ Zombie Mode Zombie Mode ลงผ่านด่าน 5 นะครับ จะได้ 10 Energy นะครับ แล้วก็ลงผ่านด่าน 10 นะครับ ก็จะได้ 10 Energy เช่นกันนะครับ ก็จะมีคร่าวๆประมาณนี้ ใครอยากอ่านรายละเอียดแพทเพิ่มเติมก็สามารถกดลิงก์ด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเปิดกล่อง 200K กัน ได้เวลาฮีโร่ ไปใส่สเก็ตไปแอนอยู่ด้านล่างนะครับ นี่อยู่ NPC ตัวนี้ เฮ้ย เว็บขับมาทำอะไร ไม่เว็บขับ โอ้ Ultimate Weapon Master ตัวนี้นะครับ ซื้อได้เลย ได้สินค้านี่มันจะอยู่ล่างๆหน่อย นี่กล่องละ 200K อยู่ข้างในไอเทมเพียบเลย เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร ซื้อสักกี่กล่องดี 20อู้ 4M เลยนะ เอา 20 เลยเนาะ เพื่อคนดูเพื่อยอดวิว 4M 100เลยนะ25 บาทตอนนี้ ว้าว เราซื้อเรียบร้อยแล้ว เปิดกันดีกว่า เดี๋ยวเข้ามารูมก่อน ถ่ายรูปถ่ายรูป เปิดกล่องหนึ่งฟึบวิในร่มเลย ในร่มสีฟ้าเอมเบล่า ในร่มสีฟ้าทุกคน กล่องที่สอง ปึ๊บโอ้ยชื่อขึ้นด้วยเห็นปะในร่มสีฟ้าชื่อขึ้น นี่ได้ ยาสีฟ้านะครับ ยา SP ได้100อันเลยนะทุกคน ไม่ใช่ได้1อันนะได้100เลยนะ เมื่อกี้เราได้ร่ม อุ้ยอะไรดีอ่ะเปิดทีละเยอะๆได้ไหมวะ ไม่ได้ ไปกัน อุ้ยได้อะไรดาบคาตานะ ได้ดาบคาตานะ <laughs> อันนี้เป็นระดับไหนอะ unique หรือ legend นี่แหละจำไม่ได้ คาตานะ คาตานะอยู่ไหนวะ คาตานะอยู่ไหนอะแป๊บนึงนะ ดูคาตานะก่อน กระเป๋าเต็มนี่เลยนี่ระดับ อ๋อ unique คาตานะ unique ทับโคนสวยอยู่ ไปกันต่อ อุ้ย คูณ3อุ้ย ยา100 ขวด อุ้ย ได้คาตานะ อันนี้ unique อันนี้ legend ป่ะ สองแฉกนี่คือระดับไหน legend ป่ะ legend ว่า legend ป่ะวะ คิดว่าน่าจะเป็น legend นะ legend รีจอยนะ ไหนวะ ในจดหมายแน่เลย นี่ไง ระดับไหนไม่รู้ เดี๋ยวค่อยออกไปดู เปิดกันต่อก่อน ของเต็มไม่ไหว ไป อุ้ยคูณ3อุ้ย ได้คาตานะอีกแล้ว <laughs> คาตานะ unique คูณ3ปึ้ม โอ้โห ยาบลู คูณ3ยาบลู ปึ้ง ฮึบ อึบ อุ้ย เหลือ5กล่องแล้ววะ ฮึบ อึบ เหลือ3กล่องแล้ว อึบ ยาบูเต็มตัวเลย อึบ อันสุดท้าย ปึ้ม อุ้ย คาตานะ ในได้ดาบคาตานะ3อันเลย ออกไปดู ออกไปดู แตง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  คาตานะ unique วูได้มา3อันเลยอ่ะ เอาไปทับโคน เอาไปแจกคนดูดีกว่า ไหนวะ legend แน่เลยเนี่ย เย้ได้คาตานะ legend มาลงทุนไป 4M ทุกคนคิดว่าไง ไหนวะ นี่ไง อุ้ยระดับ rare นี่ว่า อุ้ยนึกว่าเป็น legend ระดับ rare ทุกคน เอาไปทับโคน ได้ดาบคาตานะ rare มาอันนึง แล้วก็ ยาบลูอะยาบลูได้เยอะอยู่ ยาฟ้า แล้วก็ล่ม umbrella อยู่ไหน นี่ไง ล่มระดับ อุ้ยล่มอะไรระดับ ultimate เลยเด้ เฮ้ย นั่นได้ล่ม ultimate นึกว่าเป็นล่มง่อยๆ ไม่ใช่นี่หว่า เย้ได้ umbrella ultimate มาทุกคนดู status ดีอยู่นะ ก็จะประมาณนี้ทุกคนใครสนใจก็มาซื้อกันได้นะครับ ที่ NPC ตัวนี้นะกล่องละ 200,000 นะครับ ลงทุนไป 4M น่าจะได้แบบคืนทุนไหมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวต้องไปส่องราคาดูสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคอนเทนต์หน้านะครับ ยังไงฝากกดไลค์คลิปด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย